แฉแหลกเลยครับ หลังจากที่ทอยได้มีการสารภาพว่าเป็นคนที่ฆ่าคุณนุ่น ซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่ของลูกตัวเองด้วยนะ โดยพฤติการอันเหี้ยมโหดนะครับ ถูกเปิดเผยผ่านกล้องวงจรปิด ว่าใช้หินเนี่ยทำร้ายฝ่ายหญิงจนถึงแก่ชีวิต แล้วเอาศพเนี่ยไปเผาอำพรางคดีที่ปราจีนบุรี โดยนักข่าวเนี่ยก็เป็นผู้ที่ไปพบศพ ซึ่งศพเนี่ยอยู่ห่างจากสัญญาณ จี พี เอส ล่าสุดของโทรศัพท์มือถือห่างไปประมาณ สองร้อย เมตรครับ และหลักฐานที่เห็นเลยว่าน่าจะเป็นศพของทางคุณนุ่นนั่นก็คือกำไลข้อมือครับ สร้อยข้อมือนั่นเอง โดยหลังจากที่ข่าวออกไปเนี่ยก็มีคนแชร์วีรกรรมของทอยเนี่ยมากมายเลยว่ามีพฤติการประหลาดๆตั้งแต่ครั้งยังเป็นเด็กๆอยู่ แล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่าคุณนุ่นเนี่ยเคยบอกว่าโดนคุณทอยเนี่ยทำร้ายมาโดยตลอด มีพฤติการความรุนแรงในครอบครัวมาโดยตลอดนะครับ ระหว่างที่คบหากัน อย่างไรก็ตามครับ ต้องจับตาดูเพราะว่าคดีนี้เนี่ยถือว่ามันเป็นคดีที่สะเทือนใจ เป็นคดีที่แบบเหมือนเกี่ยวกับครอบครัว แล้วตอนที่ก่อเหตุเนี่ยก็อุ้มลูกลงไปด้วย ซึ่งมันบาดหัวจิตหัวใจคนในประเทศไทยมากๆเลย ช่วงนี้มีแต่ข่าวเลยไม่รู้ แต่เรื่องนึงเนี่ยที่คนในประเทศเนี่ยพิสูจน์ได้เลยนะครับ ก็คือคุณทอยเนี่ยก็คือตอแหลค่ะ เป็นตอแหลค่ะ โกหกเก่งค่ะ